เมือ่อเราได้สวดมนต์อุชาพรัตนตรายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปให้ตั้งใจให้แน,น่วแนวมุง่งตรองถนทางะน,นิพานกันทุกๆุกคนนะลูกนะให้นั่งขาสมาเดีเ่ยวขาขวา ทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายไอ้นิ้วชี้มือข้างขวาตรดดนิ้วหัวมือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าทักพอสบายหลับตาของเราเบาๆ ขอดลูกพ่อสบายยคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับนะจ๊ะคือหลับตาพอสบายสบายไม่ถึงกับเปลือกตาปิดสนิทนะจ๊ะเหมือนปลือยๆตานิดนิด แล้วก็ผ่อนคลายคลามเนื้อทุกส่วนร่างกายของเรานะจะทั้งเนื้อทั้งตัวให้รู้สึกสบายร่างกายต้องผ่อนคลายทั้งเนื้อทั้งตัวเลยแล้วก็ทำใจให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่อให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใไร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนสัตว์สิ่งของเรื่องธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเล่าเรียนเรื่องครอบครัว หือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะใาจจะต้องปล่อยวางทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในไปหยุดใจให้นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่มเบ,บาเบาสบายสบายผ่านคลายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนะจ๊ะซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือ จากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือซึ่งเป็นที่พระสมมาสมุทริชาทุกลงค์เสด็จไปสู่อายตนะนิพนานโดยมีจุดเริ่มตอนทีน่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตรงนี้นะจ๊ะ ใจท่านจะน,นิ่งอย่างเดียวเมื่อทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งแล้วจะนิ่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเรื่องจะไปเป็นสาระแก่นสารของชีวิตดับทุกข์ไม่ได้แถมมีแต่เรื่องปัญหาวุ่นวายทำให้ชีวิตทุกข์ทรมานซ้ำซ้ำ,ซ,ำซากๆาก ในช่องการเวียนว่ายได้เกิดในภพทั้งสามนี้เนะี่ยโดยเฉพาะภพสุดท้ายเนี่ยท่านก็เกิดความเบื่อหน่ายชีวิตแบบนั้นแบบเครือหัดเกิดประโยชน์อะไรพระท่านทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งใจของท่านก็จะมานิ่งอยู่ที่สรงนี้สูงกลางกายฐานที่เจ็ ทุกพระองค์เลยไม่มีเว้นเลยแม้แต่พระองค์เดียวจะเป็นพระสัพพัญญุทริจา้าพระป,ระปัจเจกพุธเจ้าพระอระหันต์ทั้งหลายซึ่งแต่เดิมก็เป็นปุถุชนคนธรรมดาเหมือนพวกเรานี่แหละแต่ทั้งกระสังสมบุญบารมีซ้ำ เรามีสามสิบทัชเต็มเปี่ยมแล้วเใจ่ท่านก็จะมาหยุดนิ่งอยู่ตรงนี้พอถูกส่วนก็เคลื่อนกับไปสู่ภายในคล้ายๆกรับใจจะเคลื่อนออกจากกายมนุษย์ยาบไปสู่ที่โล่งกว้างเหมือนยานอาวกาศออกจากโลกไปสู่อวกาศอย่างนั้นแหละ ก็ราะฉนั้นใจ้าจะนิ่งแล้วก็หล่นเข้าไปตกศูนเข้าไปสู่ภายในแล้วก็จะมีดวงทําลอยขึ้นมาเป็นดวงใสๆอย่างน้อยก,ก็ใสเหมือนกันน้ำใสๆเหมือนน้ำแข็งบ้างใส เหมือนกระจกบ้างใสเหมือนกับเพชรบ้างหรือ,อยิ่งกว่านี้เนี่ยกลมครอบตัวเหมือนดวงแก้วที่เจริญในแล้วอย่างเล็กก็ขนาดดวงดาวในอากาศที่เรามองเห็นด้วยตาเปล่าของเราอย่างนั้นบนท้องฟ้า อย่างกลางกาขนาดพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญย่างใหญ่กาขนาดพระอาทิตย์ยามเที่ยงวันหรือใหญ่กว่านี้จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวันแต่ว่าสยเย็นเหมือนแสงจันทร์ในคืนวันเพ็ญ นี่แค่เป็นคำก็อปมาเท่านั้นแต่ความจริงมันสว่างไม่มีอะไรที่จะเทียบได้แล้วก็ใสยเย็นตายเย็นใจมาพร,ร้อมกับความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่เราไม่เคยเจอมาก่อนกรับเป็นความสุขที่ ท่านเหล่านั้นก็ไม่เคยเจอมาก่อนแม้ว่าจะเป็นพระเจ้าจากักรพรรดิมีสมบัติจกักรพรรดิจะไม่ได้กามาสุขทั้งหลายแต่ก็เคยให้ความสุขหรือความพึงพอใจในขนาดที้เป็นความสุขที่ไม่มีขอบเขต มาเพราะความบริสุทธิ์ของใจที่เ,ลเกลี่ยกลราจากอุปิเกเลทั้งหลายจากนิวรณ์ทั้งห้าคือเรื่องแบบโลกโลกมันหลุดหมดเลยจะมีความสุขสดชื่นเบิกบานมีชีวิตชีวา กระจก็จะตั้งมัน่นตั้งมั่นนิ่งแน่นไม่สัดสายไม่กระจายไปที่อื่นจะก่อตัวฟอร์มตัวเป็นดวงใสๆแล้วก็ยจดนิ่งลงไปตรงกลาง กลางดวงใสๆ mm hmm. ซึ่งท่านเรียกว่าดวงปฐมมมักปฐมม,มมักดวงรธรรมานุปัสสสิปัฐานจะอยู่ตรงนี้แหละนิ่งใส mm hmm. บริสุทธิ์อริยมรรคมารวมประชุมกันตรงนี้เป็นมัรคสมังคี เราเงินพันนิ่งถูกส่วนใจก็เคลื่อนเข้าไปสู่ภายในอีกระดับละเอียดเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆในแนวดิ่งลงไปแต่ขยายไปรอบตัวแล้วก็ไปเห็นสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่ ภายในที่สลับซับซ้อนกันเป็นชั้นชั้นกันไว้ตั้งแต่ดวงธรรมในดวงธรรมคยดวงศีสมาธิปัญญามิบิบทติยานัตสนะที่ซ้อนซ้อนกันอยู่ภายในและคืมีกายในกายซ้อนซ้อนกันอยู่ เป็นชีวิตภายในที่ประเสริฐเลิศก,กว่าชีวิตภายนอกอยู่ในอริยามบทของสมาธิอันหน่าออกไปทางดีครับตัวของเราเนียแหละเป็นกายในกาย กายในกายภายนอกแล้วก็มีกายในกายภายในส้ซนซ้อนกันอยู่กายภายนอกจึงเปรียบเสมือนเปลือกหรือบ้านเรือนให้กายภายในอาศัยอยู่แล้วกระจากก็เป็นเปลือกเป็นแก่นเข้าไปเป็นชั้นๆครับ ั้งแต่กายมนุษย์ละเอียดที่ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ใหญกายทิพย์ซ้อนอยู่ในกลางกายมนุษย์ละเอียดกายรูปภพซ้อนอยู่ในกลางของกายทิพย์กายรูปภพก็ซ้อนอยู่กลางกายรูปภพกายทรมโคตรภูซ้อนอยู่ในกลางกายรูปภพ กายทมปะสโดาบันซ้อนอยู่ในกลางกายทมโคตรภูกายทมพระสกิทธคามีก็ซ้อนอยู่ในกลางกายทำปมสโสดาบันกายทมพระอนาคามีซ้อนอยู่ในกลางกายทมพระสกทธคามีกายทมพระอรหันต์ซ้อนอยู่ในกลางกายทม ระ่าคกามีซ้อนกันเป็น,นชั้นๆกันไปเป็นคู่ๆมีกายหยาบมีกายละเอียดเดินกายมนุษย์หยาบกายมนุษย์ยยละเอียดกายที่หยาบทย์ละเอียดเป็นคู่ๆกันไปอย่างเนี้ยซ้อนๆรวมแล้วได้สิบแปดกายทางมรรคผลนิพพานเนี่ยเขาเดินกันอย่างนี้ เขาทำกันอย่างนี้พระสมุมสจ้าพระราหัตทั้งหลายท่านทำแบบนี้จะกระทั่งไปถึงกายสุดท้ายที่หมดจดจากสัพพกิเลสทั้งหลายกิเลสอาสวะในตะกกลความโลภโกรธหลงอะไรต่างๆที่มีชื่อเรียก แตกต่างออกไปตามความหยาบและละเอียดของกิเลสนั้น,นถูกขจัดไปจนหมดสิ้นสิ้นเชื่อไม่เหลือเศษเกเหลือแต่กายทำอารหัตผลหน้าตักยี่สิบวอสูงยี่สิบวอเป็นกายที่หลุด พ้นจากกรอบวิชาเท่พยามานบังคับให้เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในภพทั้งสามวนเวียนกันอย่างแบบผู้ไม่มีความรู้เลยที่เรียกว่าวิชชาครอบงํงาอยู่ไม่รู้เรื่องรางวความเป็นจริงจีพต แบบผู้ไม่รู้อะไรเลยเวียนตายเวียนเกิดอยู่ในภพทั้งสามคือกามมาพบรุปาพบอรูบปภพบวนเวียนอย่างนี้ซ้ำซ้ำจักจัก,กชีวิตในสังสารวัตรมีภัยเราพยามมาแล้วกฎแห่งกรรมมาบังคับส่งสอดละเอียดเอาคิเลส บังคับให้มนุษย์สร้างกรรมและก็มีวิบากกรรมเป็นผลมีภพภูมิรองรับแล้วก็ครอบด้วยอวิชชาคือก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยกระทั่งรู้ว่าตัวเองยังไม่รู้อะไรเลยแต่หาผู้รู้ได้ยากหรือแสวงหาความรู้ที่จะทำให้รู้แจง้งก็ได้ยาก จึงเวียนตายเวียนเกิดกันอยู่ในบทั้งสามกระทั่ได้มีการมาเกิดขึ้นของพระสมอุริเจ้าซึ่งแต่เดิมก็เป็นปุตุชนคนมีกิเลสนาะปัญญาหยาบเช่นเดียกับเรานี่แหละแต่ค่อยๆสั่งสมบุญบาร,รมีพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนับพบนับชาไม่ทุวน โดยมีมนโนปณิธานอย่างแน่แน่ที่จะเป็นพระสัมมมทุธเจ้าคืออยากจะค้นพบวิธีการที่จะหลุดพ้นจากการเวียนว่ายแต่เกิดในภพทั้งสามนี้แล้วก็หลุดออกจากกรอบวิชานี้นด้วยตัวพระองค์เองเมื่อ พบแล้วมรุธรรมแล้วพิสูจน์ได้แลว้วแจมแจ้งแล้วก็จะนำมาถ่ายทอดแกสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อจะได้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะนับทุกข์ได้พ้นจากภัยในวตาสงสารเจดิกับพระองค์ได้เพราะฉะนั้นทางมรรคผลนิพพานเนี่ย มีอยู่แล้วในตัวของเราไม่ได้อยู่นอกตัวคำว่นานะิพพานปัจโยตุจึงไม่ควรจะขาดหายจากโลกใบนี้ไปเป็นเป้าหมายอันสูงสุดของท่านผู้รู้แจง้งเห็นแจง้งแทงตลอดทั้งหลายก็ตั้งเป้าหมายอย่างนั้นส่วนการจะไปก็ต้องค่อยๆสั่งสมบุญกันไป สักวันหนึ่งเมื่อมรรมีเต็มเปี่ยมแล้วก็หลุดพ้นได้จากภพสามก็มีอยายตนะนิพพานรองรับผู้ที่หลุดจากภพทั้งสามจากวตาสงสารนี้อยายตนะนิพพานนั้นมีอยู่เป็นที่อยู่ของธรรมกายอรหัตผล นาทักยี่สิบปอสูงยี่สิบใสบริสุทธิ์ไม่มีกิจอยงอื่นที่จะต้องทำนอกจากความิีโลสมาบัติสง,งบนิ่งอยู่ภายในความรู้นี้มีเฉพาะในคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้นลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บาพบพระพุทธศาสนาแต่จะมีวาสนาหรือไม่นั้นน่ขึ้นอยู่กับการให้โอกาสตัวเองเนี่ยมาฝึกตอนทนหิวบมเพ็นตบะฝึกใจให้มันหยุดให้มันนิ่งในตำแหน่งเดียวกับที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกโลองค์ตัดสรุธ,ธรรม เราก็สามารถบรธธรลุรมตามได้ตามกำลังแห่งบุญบารม,มีของเราที่ได้สังสมมาอย่างน้อยก็ได้เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงที่พึ่งภายในที่แท้จริงได้รู้จักที่พึ่งที่แท้จริงคืออะไรมีลักษณะอย่างไร จะได้ไม่โดนดาวรือทำตามเขาแบบผู้ไม่รู้ทั้งหลายในยามที่ชีวิตมีความทุกข์ประสบความทุกข์ประสบปัญหาต่างๆที่ผู้รู้ทั้งหลายไปแสวงหาภูเขาบ้างสัตว์ประหลาดต่างๆบ้างสันมากลากไม้ผูเขาเรลากาอะไรต่างๆก็ว่ายกันไปเรื่อยๆด้ยวยความไม่รู้ หรือสมมุติสร้างเทพเจ้าขึ้นมาว่ามีลักษณะอย่างนี้ชื่ออย่างนี้แต่เคารพตับถือแล้วจะช่วยเรา,เาให้พ้นทุกข์ได้เป็นเทพเจ้าหรือพระเจ้าที่มนุษย์สร้างซึ่งตรงข้ามกับที่พระเจ้าสร้างมนุษย์ความจริงมนุษย์สร้างเาะชีวิตมีทุกข์อย่างหาที่พึ่ง เตร็จแล้วมันก็เลื่อนลอยชีวิตก็ยังมีกวามทุกอยู่ก็หาทางปลอบใจตัวเองว่าเป็นบททดสอบบ้างเป็นความประสงค์ของเทพเจ้าองค์นั้นองค์นี้บ้างคือไม่รู้ว่าจะตอบอย่างไรแต่ความจริงชีวิตมีทางออกพระที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริง อยู่ภายในของกายมนุษย์ทุกทุกคนในโลกในตำแหน่งเดียวกันเลยคือศูน์กลางกายฐานที่เจ็ดได้แก่พระธรรมกายในตัวที่ใสบริสุทธิ์เกินความใสใดๆในโลกที่อาจจะเทียบได้แค่คำว่ารัตนะ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วจึงเรียกว่าพุทธรัตนะและในกลางพุทธรัตนะาก็จะมีธรรมรัตนะเป็นกลางแห่งความรู้ที่ถูกต้องสมบูรณ์อยู่ในตัวกลางธรรมรัตนะก็จะมีสังขร,รัตนะที่ซ้อนกันอยู่รัตนะทั้งสามอยู่ภายในตัวของเราเอง ในตำแหน่งเดียวกันคือโซนกลางกายทาตที่เจ็ดของมนุษย์ทุกคนในโลกต่างแต่ว่าไม่รู้ว่ามีเมื่อไม่รู้ก็แสวแหงหาที่พึ่งไปตามความเข้าใจตามรสที่จมของตัวหรือประสบปัญหาชีวิตก็หาทางกลายคลี่คลายปัญหา เห็นเขาทำกันยังไงเนี่ยก็ทำตามกันไปเหมือนคาเมืองตามห่อก็กวักลูกเดตาทิ้งตามกันไปเช่นไปดื่มน้ำเมาดื่มเหล้าเจ้าชู้เล่นการมันาด้เป็นต้นให้มันเพลินเพล,เพลินคลบทุก์ไปโจกกล้งโยกลาวแต่เป็นวิธีการแก้ปัญหาชีวิตด้วยการสร้างปัญหาชีวิตชีวิตก็จึงมีความทุกข์สรมาน ไม่อาจที่จะดับทุกข์ได้และยิ่งละจากโลกนี้ไปแล้วยิ่งทุกข์ทรมานหนักเข้าไปอีกเพราะาฉะนั้นวันนี้ลูกทุกคนเป็นผู้มีบุญมีวาสนาที่ใโอกาสตัวเองมาฝึกใจให้หยุดนิ่งเรารู้ว่าตำแหน่งที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงของเรานั้น อยู่ภายในตัวของเรามักผลนิพพานไมลาสมัยเป็นอากาลิโกก็อยู่ในตัวของเราในตำแหน่งฐานที่เจ็ดสูงกลางกายฐานที่เจ็ดเ่าเรารู้อย่างนี้ต่อจากนี้ไปให้ลูกทุกคนฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ทศ่สูงกลางกายฐานที่เจ็ด โดยกำหนดบริกรรมมณีมิตรขึ้นมาคือสร้างภาพทางใจเป็นแลนด์มากเป็นเครื่องหมายที่ยึดที่เกาะของใจเราว่าตรงนี้ที่กลางท้องตรงนี้คือตำแหน่งศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้กำหนดเป็นเพชรสักเม็ดหนึ่งที่ใสๆ เรือก้อนน้ำแข็งสักก้อนหนึ่งที่ใสๆหรือองค์พระพุทธรูปที่เราเคารพกราบไหว้บูชาทุกวันไว้ในตำแหน่งนี้ได้ใจหรือจะไม่นึกอะไรเลยก็ได้แต่เรามั่นใจว่าใจเราจะไม่ฟุ้งซ่านไปคิดเรื่องอื่นแล้วก็ค่อยๆบรรจง วางน้ำหนักใจของเราอย่างนิ่งๆน,นุ่มๆเบาๆสบายๆใจเย็นๆอย่าอยากเห็นจนเกินไปอย่าตั้งใจเกินไปนะจ๊ะพร้อมกับประคองใจให้หยุดนิ่งในบริกรรมภาวนาในใจเบาๆว่า สัมมาอระหังสัมมาอระหังสัมมาอระหังล้วคองใจกันไปอย่างนี้นะจ๊ะเรื่อยไปเลยจนกว่าใจจะหยุดนิ่งขอให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจในการเข้าถึงพระธรรมกายในตัว ท,ทุกคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ